ดังไฟติดแล้วพี่น้อง ดังขวางน้ำเลยพี่น้องจ้ะ มื้อนี้สิพามานอนป่า ก็สิย่างหมู เจ้าเราก็สิย่างให้เบิ่งพี่น้อง
Mörkläder,
ป๊าป๊า ขณะนี้กำลังย่างจ้ะ <laughs> ย่างหมู ลมควัน <laughs> แต่แซ่บบ่พี่น้อง ใกล้จะสุกแล้ว ไฟกำลัง ฮ้อน ว่าหันใส่ถ่านไหมถ่านจะหมด บ่ได้เอาเหยื่อปลามาหว่านลงเอื้อนสิได้เอาปลาขึ้นมาปิ้งนำ งวดหน้าก่อน หมูก็จะสุกแล้ว อืม หอมกรุ่น หอมคับป่าล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> ข้อยว่าสิมาตำบักแตงกินกับปิ้งหมู ข้อยลืมมันโคกกับสาก แสดงกำดากอีกแล้ว <laughs> บ่ได้เลียซ้ำพี่น้องบ่ได้เลียดอกตำบักหุ่งบักแตงเบิ่ง สิตำใส่หยังเบิ่งก่อน แสดงกำดากอีกแล้วบ่ได้เลียซ้ำ ใกล้สิค่ำแล้วพี่น้อง สุมไฟไล่ยุง ก็บ่ค่อยมีดอกแต่ว่าก็เฮ็ดเนาะ อยู่ข้างน้ำอีหลีเด้อพี่น้อง น้ำหม้องนี้งามงาม น้ำเป็นสีเขียว น้ำเข้ามาฮอดพี้เดะ มาเที่ยวหน้าเดี๋ยวสิมากางดางอยู่ อยากย่างปลา <laughs> พี่น้อง เอาเอาเอาอย่าลมแรงเด้อ อืม ย่างหมูสุก สุกแล้วจ้ะ จักหน่อยก็สิกิน กำลังสิกินข้าวแล้วจ้า อันนี้ potet สลัด <laughs> อันนี้ก็หมูย่าง กับมันฝรั่งผสมกับเนยนาย <laughs> เนี่ยบ่จักคือกันพี่น้อง แต่ว่าก็แซ่บ แต่เขาเอิ้น potet สลัดเด้อเนาะ อยู่นอร์เวย์ <laughs> ก็บ่รู้ภาษาไทยมันเป็นหยัง <laughs> กินข้าวกันเด้อพี่น้องสั่นแล้ว เตรียมพร้อมมื้อแลงแล้วพี่น้อง ฟืนรถใหญ่แล้ว อืม อัน เรากำลัง อั่น พ่อใหญ่กำลังจัดที่นอนอยู่ <laughs> Er du ferdig?
Snart.
Ah.
Jeg skal ta senga etterpå.
โตคนกับรถสินอนได้บ่ <laughs> โคตรขาเขาแล้วพี่น้องเอ้ย อืมมีแต่ต้นไม้งามๆ เป็นตาสร้างกระท่อมจักหลังเนาะพี่น้อง ต้นไม้หลายหลาย ต้นน้อยต้นใหญ่เต็มอยู่ พู้นน่ะ เห็นบ่ พี่น้องเริ่มมืดแล้วจ้า ดังไฟกองใหญ่แล้ว <laughs> เริ่มมืดแน่แล้วเด้ อืม ทางพี่ เริ่มมืดแล้ว แต่อันนี้บ่ค่อยมืดปานใด แดดบ่ได้ลง <laughs> พี่น้องเว้าบาปพ่อใหญ่เนาะ <laughs> โอ้ย แต่กี้เขาเลยเนาะบ่ได้เอาเขามานำ อื อยากย่างปลาเด้เนาะอยู่ข้างน้ำแต่บ่มีปัญญาเอาปลา อืม มืดๆกว่านี้จะมาถ่ายให้เบิ่งอีกจ้ะ พี่น้องจ้ามืดแล้วจ้ะ เบิ่งฟังทางพู้นมีเสียงเพลง มืดแล้ว อืม มื้อนี้สินอนในรถ <laughs> จ้ะ มืดแล้วจ้ะ พี่น้องรอบหิวรอบดึก โอ้ ไม่สิหลุด <laughs> หิวรอบดึกพี่น้อง มาย่างฮอทดอกกินนะ ไฟใกล้สิดับแล้ว โอ้ยไฟข่อยใกล้สิหมดแล้วพี่น้อง อ้าวนี่ตัวหนึ่งบ่แม่นติ <laughs> พี่น้องเห็นหยังบ่ ได้ยินเสียงคอกแคกคอกแคกบ่แม่นเสียงอันอิหยังก่อ อันนั้นสัตว์แหมพี่น้อง อันกวางแหม กวางกับอันกระทิงป่านั่นแหม ไฟข่อยก็ไปแล้วเดะน่ะโอ้บ่เห็นหยังดอกพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ งวดหน้าแล้วจ้า ไปแล้วไฟข่อยไปแล้วไปโคกอีโดยแล้ว บ่เห็นห่าหยังดอก โอ้บ่เห็นหยังดอก คันมาใกล้ๆสิถ่ายให้เบิ่งใหม่พี่น้องกระทิงป่ากับกวาง บ่เห็นดอก ไฟข่อยไปแล้ว มืดแล้วเด้อจ้า คือบ่มีหยังดอกมั้ง มิดซีดีอยู่ อืม นั่งอีกจักหน่อยก็ว่าสิ นอนแล้วจ้ะ ตอนนี้เวลาก็ประมาณเกือบเกือบเที่ยงคืนแล้ว ประเทศนอร์เวย์บ่ มันบ่มืดดอกจ้า <laughs> ยามนี้ อีกจักหน่อยก็แจ้งแล้วนะ ประมาณตีหนึ่งก็เริ่มแจ้ง สิบ่มืดคักกว่านี้ดอกมั้ง มืดประมาณนี้แหละจ้ะ เบิ่งอันอิหยังก็ พระจันทร์ครึ่งเสี้ยว เห็นบ่พี่น้อง ไฟฉายข้อยตายโคโลแล้วบ่เห็นหยังดอก จำปิดไฟนั่นแหละ มันเห็นบ่ข่อยดังไฟกองแงนบ่มาดอกกันนั่น
กวางคือสิบ่มาดอกจ้าพี่น้อง
เอาขอตัวนอนก่อนเด้อจ้าพี่น้อง คันบ่มีหยังก็สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งกันซั้นก็พ้อกันมื้ออื่นเช้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า